วิกฤตการณ์ ร.ศ. 112 เป็นเหตุการณ์ความขัดแย้งที่ฝรั่งเศสได้ล่วงล้ำอธิปไตยของสยาม โดยการนำกองเรือรบแล่นเข้ามาในแม่น้ำเจ้าพระยา และเข้ามาทอดสมออยู่หน้าสถานทูตฝรั่งเศสในพระนคร เพื่อแสดงแสนยานุภาพ รวมทั้งยื่นข้อเรียกร้องต่างๆ แก่ทางสยาม เหตุการณ์ความขัดแย้งครั้งนั้น ฝรั่งเศสได้เรียกร้องให้สยามยกดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง และชำระค่าปฏิกรรมสงครามเป็นจำนวนสูงถึง 3 ล้านฟรัง โดยที่สยามได้ใช้เงินถุงแดงของในหลวงรัชกาลที่ 3 และเงินภาษีจากการปฏิรูประบบต่างๆของประเทศในสมัยรัชกาลที่ 5 ในการชำระเงินดังกล่าว การเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ในสนธิสัญญาที่ฝรั่งเศสบังคับให้สยามยอมรับนั้น ตั้งเงื่อนไขให้คอนเวนต์สยามยอมสละเสียซึ่งข้ออ้างว่ามีกรรมสิทธิ์ทั้งสิ้นทั่วดินแดน ณ ฝั่งซ้ายฟากตะวันออกแม่น้ำโขง และในบรรดาเกาะทั้งหลายในแม่น้ำนั้นด้วย จึงเท่ากับว่าฝรั่งเศสใช้เล่ห์เหลี่ยมในทางกฎหมาย บังคับเอาดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ซึ่งอยู่ในความปกครองของสยามไป โดยให้สยามยอมรับถึงการไม่มีกรรมสิทธิ์ ซึ่งหมายความว่าข้อพิพาทระหว่างสยามกับฝรั่งเศสนั้น สยามกลายเป็นฝ่ายรุกรานก่อน ฝรั่งเศสได้ยื่นคำขาดในวันที่ 20 กรกฎาคม ร.ศ. 112 จำนวน 6 ข้อ โดยให้เวลาตอบรับภายใน 48 ชั่วโมงดังนี้ 1. สมเด็จพระเจ้ากรุงสยามยอมรับว่ากรุงอานามและกรุงกัมพูชามีกรรมสิทธิ์อยู่ในดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง 2. ด่านฝ่ายไทยทั้งหลายที่ตั้งอยู่ฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงนั้นเลิกถอนไม่ช้าเกินกว่า 1 เดือน 3. ความพอใจที่ควรจะได้มีแก่เหตุทั้งหลายที่เกิดขึ้น ณ ทุ่งเชียงคำก็ดี ที่เมืองคำม่วนก็ดี และการที่เข้าตีต่อเรือรบ และทหารของฝรั่งเศสในลำน้ำเจ้าพระยานี้ด้วย 4. การลงโทษผู้ทำผิด และการทำขวัญเป็นเงินให้แก่พวกญาติพี่น้องของผู้ตายและเจ็บยากทั้งหลายนั้น 5. จำนวนเงินค่าปรับไหม 2 ล้านฟรัง ประมาณ 15,000 ชั่ง สำหรับจะได้ใช้ค่าทำขวัญให้แก่ฝรั่งเศสทั้งหลายที่ได้รับทุกข์ยากนั้น 6. การฝากไว้โดยเร็วเป็นเงินเหรียญจำนวน 3 ล้านฟรัง ประมาณ 22,000 ชั่ง เพื่อจะเป็นประกันในการที่จะใช้ค่าทำขวัญและปรับใหม่นี้ ถ้าฝากเงินไม่ได้ก็จำนำภาษีอากรในหัวเมืองเสียมเรียบและพระตะบองแทน ดังนั้นเงินที่สยามจ่ายให้ฝรั่งเศส 3 ล้านฟรัง จึงเป็นการจ่ายเงินค้ำประกันสำหรับค่าปฏิกรรมสงครามเพื่อที่จะระงับข้อพิพาท ส่วนการเรียกร้องค่าปฏิกรรมสงคราม ฝรั่งเศสเรียกร้องเป็นจำนวน 2 ล้านฟรัง การจ่ายเงินค้ำประกันเป็นจำนวน 3 ล้านฟรังนี้ ในการตอบรับคำขาดทั้ง 6 ข้อ ซึ่งกรมหลวงเทววงศ์วโรปการได้ให้คำตอบถึงนายปาวี ลงวันที่ 22 กรกฎาคม รศ. 112 ได้มีพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 5 ทักท้วงด้วยว่า เงินจำนวน 3 ล้านฟรังนั้น เกินกว่าจำนวนเงินชดใช้ค่าทำขวัญและค่าปรับไหม ดังนั้นถ้าได้พิจารณาให้ละเอียดเป็นรายๆตามควรแก่การแล้ว รัฐบาลไทยเชื่อในความยุติธรรมของรัฐบาลฝรั่งเศสว่าจะได้รับเงินจำนวนที่เหลือคืนจากที่ได้จ่ายไปจริง เท่าที่ได้เรียกร้องในกรณีทั้งปวงโดยครบถ้วนแล้ว เงินถุงแดงในสมัยรัชกาลที่ 3 มาจากการค้าสำเภา ผลจากการที่สยามต้องเปิดเสรีทางการค้าตามสนธิสัญญา ทำให้มูลค่าการค้าระหว่างประเทศเพิ่มสูงขึ้น เมื่อสยามมีมูลค่าการส่งออกมากกว่าการนำเข้า เกิดการเกินดุลชำระเงิน เงินตราต่างประเทศจึงเข้ามาแลกเปลี่ยนเงินพดด้วงมากขึ้น ทำให้พระคลังมีเงินเหรียญต่างประเทศสะสมเป็นจำนวนมาก โดยเงินต่างประเทศที่หมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจซึ่งเป็นที่นิยมในยุคนั้น คือเงินเหรียญเม็กซิโก หรือที่คนไทยรู้จักกันคือเงินเหรียญนก เงินเหรียญนกที่สะสมมาตั้งแต่สมัยในหลวงรัชกาลที่ 3 นี้เอง ที่ในเวลาต่อมาได้เข้ามามีส่วนช่วยในวิกฤตการณ์ รศ. 112 โดยรวมสมทบเข้ากับเงินคงคลังของประเทศ เพื่อใช้ในการจ่ายค่าปรับให้กับฝรั่งเศส และทำให้สยามรอดพ้นวิกฤตครั้งนั้นมาได้